ครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มารีวิวเครื่องปั่นให้เบิ่งครับ หลายๆ คนถามมาว่า เครื่องปั่นกำลังคือดีแท้ นี่ครับ ผสมหัวตาลครับผม นี่ครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้าครับ ลูกนี่น่าสิประมาณ มอเตอร์เครื่องซักผ้า 8 กิโลครับ ตั้งแต่ 8 กิโลขึ้นไปใช้ได้เลยครับผม นะครับ ตัวนี้ใช้มาน่าสิ 5-6 ปีแล้วครับผม บ่พังง่ายครับ แต่ต้องมีนี่ครับ มีแคปที่ติดมากับเครื่องซักผ้า พอเวลาฮ้อนมันสิตัดเองครับผม นะครับ นี่ปั่นขายมา 5 ปีแล้วครับผม แค่ลูกเก่า 5 หรือ 6 ปีแล้วบ่รู้ น่าจะประมาณนั้นแหละครับ บ่มีสะดุดเลยครับ แต่ถ้าอยากแฮงกว่านี้ก็ใช้เป็นมอเตอร์เครื่องซักผ้าประมาณ 12 กิโล แต่กำลังมีแน่นอนครับ เพราะว่าหนึ่งเครื่องซักผ้า ปั่นผ้าห่มนวม ปั่นนี่เปียกน้ำหนักๆ มันยังปั่นได้ครับผม เรื่องกำลังนี่บ่ต้องห่วงครับผมนี่ ปั่นหัวเหยื่อละเอียดยิบเลยครับผม นะครับ จะแกมโล พวกมะขวิด พวกอย่างที่เป็นก้อนแข็งๆ นะครับ ตีละเอียดไปเลยครับผมนี่ ตีละเอียดเป็นผงไปเลยครับ นี่ครับ แฮงแน่นอนครับ เอาไปใช้บ่ผิดหวังครับผม เพื่ออยากได้เครื่องปั่นเครื่องหยังลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ เฮ็ดบ่ยากครับผม มอเตอร์เครื่องซักผ้าก็หาซื้อตามพวกร้านขายเครื่องซักผ้าของเก่า ถามเขาว่า แต่ต้องเน้นว่าประมาณ 8 โลขึ้นครับ มันจั่งสิมีกำลังดี รับประกันเลยครับ ถืกใจเลยครับนี่ เบิ่งนี่ครับ สามารถปั่นนานๆ ทิ้งได้ครับ มันฮ้อนมันตัดเองครับผม เพราะมีแคปตัวนี้ครับ ที่ติดมากับเครื่องซักผ้าครับผม ครับ ขอบคุณครับ